สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามาชมในช่อง Tar Thakan นะครับ วันนี้ก็ได้ การว่าจ้างนะครับ แบ็คโฮน้อยนะครับ เป็น เล็กนะครับสำหรับ คูโบต้านะครับ คือแรงดีมากครับ อาจจะเห็นคลิปก่อนแล้วนะครับที่ว่าที่ขุดหลุม ที่จะปลูกอินทผลัมนะครับ แต่นี่ก็ได้ว่าจ้างมาเพื่อที่จะมาเอ่อ ขุด สระนะครับ เพื่อพักน้ำบาดาลนะครับ เพื่อจะได้ เลี้ยงปลาแล้วก็เพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ในน้ำนะครับ สามารถนำน้ำมา รดน้ำอินทผลัมหรือว่าต้นไม้อื่นๆได้ นะครับ เพิ่มจุลินทรีย์ จะได้เจริญเติบโตที่ดีขึ้นนะครับ ก็เป็นสูตรใครสูตรเรานะครับ ก็ นี้ก็กำลังขุดเลยนะครับ นี่ครับก็มี ความชำนาญนะครับสำหรับ คนที่จะขับ แมคโครอย่างนี้นะครับ ทั้ง คันเล็กคันใหญ่นะครับ ประสบการณ์ไม่ต่างกันนะครับ แต่ ต่างกันที่ขนาดของ รถนะครับ ที่เห็นนี่ก็คือจะเป็น หลักนะครับที่จะ มาร์กไว้นะครับ ว่าจะจุดไหนนะครับ ก่อนที่รถจะมานะครับ ที่ทำไว้นะครับ เสียง รถก็เสียงไม่ดังมากนะครับ ก็เสียงเบาๆนะครับ ก็สำหรับความลึกก็จะเอาประมาณ ที่จะสามารถเก็บน้ำได้นะครับ ก็ต้องดู ดินนะครับ ฮะ ครับ ก็ตามที่ว่านะครับ ก็เป็นบ่อพักน้ำบาดาลนะครับ เพิ่มจุลินทรีย์นะครับ ก็จะเห็นว่ามี ต่อออกมาด้วยนะครับ เพื่อจะได้ตักดินได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถ ที่จะตกแต่งหน้าดินได้ดีนะครับ สำหรับมือ ตักนะครับ ถ้ามีโอกาสก็คงจะซื้อมาใช้เองเหมือนกันนะครับ คันนี้ก็ไม่ทราบว่าเท่าไหร่นะครับ คงจะถ้าเป็นมือ หนึ่งมือแรกก็คงจะ ราคาพอสมควรนะครับ นี่ก็ว่าจะแบ่งพื้นที่ไว้ปลูกอินทผลัมอีกสัก อ่าสองแถวนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำไปยังไงนะครับสำหรับ คลองนี้นะครับ สระเล็กๆนะครับ เดี๋ยวก็คอยดูต่อไปนะครับ ครับนี่ก็เริ่มเริ่ม ขุดดินขึ้นมาแล้วก็ถมด้าน อ่าปูนด้านข้างๆนะครับ เพื่อ จะได้เป็น กรอบนะครับ เป็นเนินขึ้นมานะครับ หรือไว้เป็นที่ไว้ดินที่ขุดขึ้นมานะครับ ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับ นี่ก็คงจะ กด กด ดินลงเพื่อเอาระยะนะครับวัดระยะนะครับ เกลี่ยตามที่ ปักไม้ไว้นะครับ นี่ครับก็คงจะกว้างประมาณ ไม้ตัวนี้นะครับ ส่วนพื้นที่ก็เป็นพื้นที่หลัง หลังสวนอินทผลัมนะครับก็ ก็จะเป็น เนินสูงนะครับ ครับก็ขุดไปทางยาวก่อนนะครับก็คงจะ ขุดไปถึงนู่นนะครับ ใกล้ๆ ถนน เลยนะครับนี่ก็เป็นทำเป็น slope นะครับ slope เหมือนที่ขุดทั่วๆไปนะครับ ความลึกก็คงจะ ลงอีกสักหน่อยนะครับแล้วก็ ถมด้านนี้ไปเรื่อยๆนะครับทำเป็นชานนะครับ เรื่อยๆนะครับ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ทำ ตามความละเอียดนะครับ นี่ก็ทำการเกา ด้านข้างนะครับเพื่อขยาย พื้นล่างนะครับก็จะเอากว้างประมาณ สองเมตรนะครับ แต่ก็เกาแบบ slope slope นะครับ เผื่อเวลาฝนตกใส่หรือว่าใส่น้ำแล้วมันจะไหลลงมาเหลือแค่เมตรเดียวมันจะ เล็กเกินไปนะครับ นี่นะครับก็ ตรงนั้นทางน้ำไหลนะครับก็ทำการ ทำดินให้เข้ากันก่อนนะครับก่อนที่จะไปถมนะครับ เพื่อจะได้ไม่เป็น น้ำอาจจะรั่วต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ได้ขุด ดินนะครับ ไปถมนะครับ เพื่อจะทำให้ดินนั้นแน่นขึ้นนะครับ ครับก็ได้มาครึ่งทางแล้วนะครับ ได้มาครึ่งทางแล้ว ใช้เวลาหน่อยนะครับ ต้องใช้ความละเอียดนะครับ ครับเราไปดูกันเลยนะครับว่าลึกขนาดไหนนะครับ ยังไม่ได้วัดดูเลยนะครับ อ๋อ ก็ลึกพอสมควรนะครับ ประมาณ เมตรห้าสิบกว่าๆได้นะครับ ลึกเกินนั้นก็ ไม่แน่ใจนะครับ น้ำน่าจะอยู่ได้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ ติดตามต่อไปนะครับ เราจะอัปเดตให้ดูต่อไปนะครับ ครับเมื่อเทียบการขุดแล้วนี่คือ ถ้า ขุด หนึ่งครั้งก็เท่ากับ เทดินไว้สองครั้งนะครับ ตามที่ดูนะครับ ดูเหมือนขอบจะไปก่อนหลุมนะครับ ไปก่อนสระที่ขุดนะครับ <laughs> ก็เป็นธรรมดานะครับ ดินมันฟูมันแตกออกนะครับ นี่ครับก็ทำทางขึ้นนะครับ เพื่อจะ ขึ้นมาบน เนินนะครับ แล้วก็ทำการขุดต่อไปนะครับ เพราะว่าพื้นที่จำกัดนะครับ ขุดไปด้วยจัดทางไปด้วยนะครับ เพื่อง่ายต่อการ ทำงานนะครับ แล้วก็ ทำการ ตกแต่งนะครับ แล้วก็ ทำให้ดินแน่นไปด้วยนะครับ ใช้ น้ำหนักของแมคโฮนะครับ แล้วก็เกียร์ เอาจริงคนที่ขับ รถแบบนี้ก็คือต้องประยุกต์ใช้เป็นนะครับ นี่ครับ ทำการเกลี่ยดินไปด้วยครับ ข้างหน้าก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับ <laughs> นึกว่าจะไม่ได้ใช้นะครับ <laughs> เหมือนรถแทรกเตอร์เลยครับ นี่ครับ เกลี่ย ดินทางยาวเลยนะครับ
แม่นบ่วะ
ไม่รู้
มาหาพญาไช
ครับก็เริ่มทำขอบ ด้านสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็ ขุดดินขึ้นมา ไว้กันพังด้วยนะครับ ตรงด้านข้างนี้ครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังทำขอบ ก็ตกแต่งไปด้วยนะครับ นี่ก็จะขึ้นไป เก็บงานตกแต่งนะครับ ครับ ตั้งแต่เริ่มงานมาก็เริ่ม เข้าที่สองชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ เกือบจะครึ่งแล้วนะครับ สระ ขุดสระเล็กๆก็ใช้เวลานานครับ ก็ต้องทำละเอียดทำงานดีๆครับ ครับก็จะทำทาง ขึ้นทางลงนะครับสำหรับคนที่จะเดินลงไปนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นต่างระดับนะครับ ครับนี่ก็กดหน้าดินหน้า slope ให้แข็งนะครับ ตกแต่ง slope แล้วก็กดให้มีความแข็งนะครับ เวลา ฝนตกหรือว่าอะไรจะได้ไม่ไหลลงมานะครับ อยู่ในช่วง ปรับแต่งนะครับ ครับก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับขุด สระเล็กๆนะครับ ซึ่งลึก พอที่จะกักเก็บน้ำได้พอสมควรเลยนะครับ คงจะ หลายร้อยลิตรนะครับ มีทางเดินด้วยนะครับ นะครับ นี่คือความ กว้างนะครับ ก็ ชานด้านข้างก็ กว้างประมาณ สองเมตรได้นะครับ นี่คือ ความยาวนะครับ มีทางขึ้นทางลงสองทางนะครับ ครับก็เป็นยังไงบ้างครับ ก็ มีความคิดเห็นยังไงก็ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขุดสระ งบอยู่ที่ประมาณ สองพัน นะครับ บวกค่า เอ็ม ร้อย กับกาแฟนิดหน่อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และผมจะทำต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ